สวัสดีครับพบกันในรายการชมรม โหราศาสตร์เอกอุนะ เทพนิมิตพยากรณ์นะครับสำหรับผมอาจารย์ท็อปครับผู้มาดูแลรายการในรอบนี้ ก็เหมือนเดิมครับกดแชร์กดไลค์ นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยครับ นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยครับกดแชร์กดไลค์ นะ เข้ามากันได้นะเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะครับเข้ามากันได้ครับกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ นะ เข้ามาแซ่นะ กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการ ขออนุญาตนะครับถ้าไม่มีผู้แชร์ก็ไม่ตอบนะ ใครที่มีผู้แชร์ผมก็ขออนุญาตตอบ นะอย่าผิดกติกามาครับ นะ มาให้ถูก นะถ้ามาให้ถูกแล้ว รายการผมก็ตอบหมดขออนุญาตนะครับเข้ามากันได้ ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น นะกดแชร์ แชร์แล้ว เข้ามาครับ เข้ามาครับกดแชร์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น เข้ามากันได้ครับกลางรายการดูที่คำว่าสด นะ ถ้ายังมีคำว่าสดแปลผมยังอยู่นะ แชร์แล้วนัดค่ะ ถ้าไปขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินจากหัวหน้าจะได้ไหมคะ ไพ่บอกได้ครับน่าจะขอได้ไพ่ใบนี้ขึ้นนะ ชื่ออะไร ตาลลอย ชื่อติ๊ก คนที่คุยอยู่จะได้คบกันไหมครับ ติดหนี้อยู่จะมีคนช่วยไหมครูคุณถามสองคำถาม ผมตอบแค่ว่าคบกันอยู่เนี่ย จะได้คบกันไหม ไพ่บอกยังไม่ได้คบอ่ะ นะ กดแชร์ออกไปผมถามผมให้คนละหนึ่งคำถามนะไม่ใช่ถามควบสอง กดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ ในรายการของเราในรอบนี้ กดแชร์ออกไปแซ่ นะ กดแชร์ออกไป อ้าว ใคร ที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวก็มาติดต่อสอบถามหลังไมค์กันได้ตามนี้ครับ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID รายโอสิริ15นะ ID รายโอสิริ15นะตามนี้ครับและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP15 และ ID ราย AJTOP16 ใช้ ID ราย AJTOP16 นะครับนะเข้ามา แชร์แล้วปิ่นแฟนเก่าเพิ่งเลิกกันไปจะกลับมาไหมไพ่บอกไม่กลับมานะเป็นไพ่เดสนะ ไพ่เดสนะยังไม่กลับมานะ ไพ่มันเป็นไพ่เดสเพราะฉะนั้นต้องไปทำบุญเสริมดวงเสริมราศีหน่อย นะกดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรนส์นะและตามด้วยคำถามนะ ถามเข้ามาได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะสำหรับรายการของเราในรอบนี้โบ ความรักจะมีแฟนเร็วนี้ไหม ยังไม่มีไพ่แม่ไม้ขึ้นนะ3วันนี้ยังไม่มีผมดูแค่ราย3วัน น้ำไม่มีผู้แชร์ไม่ตอบครับผิดกติกามารยาทตั้งแต่เริ่มแรกนะ คือไม่กดแชร์ให้พิมพ์ถามอย่างเดียว นะจบตรงนั้นครับคือต้องเปิดสาธารณะครับเอาน้ำมาแล้วมีผู้แชร์แล้ว ตอนนี้คุยกับแฟนเก่าชื่อแทนมีโอกาสจะได้กลับมาคบกันไหมไพ่บอกว่ายังครับ3วันนี้ยังไม่ได้กลับมาคบกันสักทีเดียวเหมือนกำลังทำความเข้าใจกันมากกว่า เมตตามหานิยม นะ โดยมีท่านอาจารย์โอ ให้การสนับสนุน นะ ติดต่อสอบถามดูดวงกันได้หลังไมค์ นะตามที่ให้ไว้ กดแชร์กันออกไป นะ คนละ 9,999 แชร์ นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะขอผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อน้ำมีแล้วตอนนี้คุยกับแฟนเก่าอยู่ยังไม่กลับมานะคือเหมือนก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะแล้วค่อยกลับมาค่อยถึงจะคุยรู้เรื่องแต่ตอนนี้ยังไม่กลับมาไพ่ว่างั้นนะ เมตตามหานิยม นะ เข้ามากันได้นะตอนนี้คนไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ กดแชร์ออกไปซิ คนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะมาครับ ชื่ออะไร ตา แฟนจริงใจกับเราไหมคะ แฟนจริงใจกับเราไหมได้ถามคนถามมาเยอะแยะ เขาก็ดีนี่เขาก็จริงใจกับเรามีอะไรอ่ะ ความรักโบตอบไปแล้วสามีมีสามีแล้ว ความรักมีสามีแล้วโบ ระวังนะสามีเราเหมือนเก็บงำอะไรบอกไม่พูดอะไรบางอย่างให้เรารู้อ่ะนะ ไปดูเอาละกันให้มันว่างั้น กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ เอ้ยแกจะถามทำไมตั้ง5คำถามเนี่ยฮะตาน้อยเอ้ย แฟนของเธอก็จริงใจกับเธอเธอไปสงสัยเขามากๆและอาจารย์บอกแล้วว่าถ้าเกินถามเกิน1-3 ครั้งอาจารย์จะไม่ตอบนี่ ตอบให้นะ เดี๋ยวหมดเวลาก็ไปแล้วเหลืออีกนาทีเศษ มา เข้ามากันได้ ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการก็มาเหมือนเดิม กดแชร์ออกไป นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ ถามกันเข้ามาได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ เอาละเวลาก็ใกล้หมดเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว กดแชร์ออกไป เดี๋ยวผมโฆษณาก่อน นะติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกร อภิรัตน์ โอ้ สิริกร อภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15และ ID รายโอสิริ16ID รายโอสิริ15จะติดต่อได้ง่ายกว่าและเร็วกว่า และผมครับตอนนี้ครับ นะ ติดต่อผมได้ที่ ID ราย AJTOP16 ครับนะเบอร์โทรและ Facebook ตามนี้ครับ เอาละเดี๋ยวสักพักผมก็จะไปละ นะเวลามีน้อยนะ ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ